นโยบายเร่งด่วนที่สวนทางกับความเป็นจริงเพราะทุกอย่างหยุดนิ่งไม่มีอะไรด่วนเป็นรูปธรรมเป็นนโยบายแห่งมายาคติที่แถลงไว้กับสภาแล้วยังไม่เกิดเรื่องด่วนที่เกิดขึ้นสิ่งที่แถลงและก็จะพูดว่าเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจที่ประชาชนรอแล้วรออีกกับนโยบายเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่านดิจิตอลวอลเล็ตเป็นความผิดพลาดที่คิดนโยบายไม่ครอบคลุมตอนนี้ประชาชนรออยู่จากรัฐบาลทั้งๆที่แถลงต่อสภาว่าเป็นเรื่องเร่งด่วนสิ่งที่ปวดใจที่สุดคือประชาชนเห็นว่ารัฐบาลมีนโยบายขายฝันทางด้านสร้างคุณภาพชีวิตของประชาชนให้ดีขึ้นแต่รัฐบาลไม่มีการแก้ไขปัญหาแม้กระทั่งปัญหาฝุ่นละอองและแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่เป็นปัญหามาจนถึงทุกวันนี้ความทุกข์ของพี่น้องประชาชนไม่จบสิ้นจากการกระทำของกลุ่มมิจฉาชีพรัฐบาลก็ไม่ได้สนใจในการแก้ปัญหาแล้วประชาชนจะพึ่งหวังใครครับในเรื่องพี่น้องเกษตรกรคือปัญหาหนี้สินในภาคเกษตรท่านบอกว่าเร่งด่วนเมื่อไรจะเดินหน้าพี่น้องเกษตรกรยังต้องทนทุกข์ทรมานอยู่กับหนี้สินที่เกิดขึ้นเปรียบเสมือนการขายฝันที่ไม่ได้เริ่มมีการปฏิบัติให้เกิดผลอย่างไรขอพูดไว้ว่านโยบายขึ้นค่าแรงขั้นต่ำเป็นหกร้อยบาทและเงินเดือนของผู้จบการศึกษาระดับปริญญาตรี สองหมื่นห้าพัน บาทเห็นได้ชัดว่าเป็นสิ่งที่ทำให้พี่น้องประชาชนรอคอยมาเป็นเวลานานมีการขึ้นก็แล้วจริงท่านประธานครับแต่ว่าขึ้นเพียงสิบจังหวัดในสิบจังหวัดนี้ก็ไม่ได้ครอบคลุมทุกอำเภอทุกตำบลซึ่งในธุรกิจมีการขยายตัวสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องแต่ปัจจุบันการคำนวณค่าแรงขั้นต่ำของประเทศไทยก็ยังไปไม่ถึงแนวคิดที่ว่าค่าจ้างเพื่อชีวิตหลักการสำคัญของการคิดค่าจ้างเพื่อชีวิตคือการจ้างในอัตราที่จะช่วยให้ผู้ใช้แรงงานสามารถเลี้ยงดูตัวเองและครอบครัวรวมถึงคุณภาพชีวิตที่ดีสมศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์โดยค่าจ้างเพื่อชีวิตจะครอบคลุมค่าใช้จ่ายต่างๆที่จำเป็นต่อสังคมสูตรการคำนวณค่าจ้างเพื่อชีวิตให้นำค่าใช้จ่ายของค่าหัวต่อครอบครัวรายได้ปานกลางคูณกับตัวคูณสมาชิกในครัวเรือนคูณกับอัตราเงินเฟ้อหากคำนวณด้วยสูตรนี้แรงงานไทยควรได้รับค่าจ้างอย่างน้อยห้าร้อยหกสิบสามบาทต่อวันแต่ผมเห็นว่าวันนี้ที่ผมออกมาตีติงพูดยกตัวอย่างที่ท่านพูดแล้วไม่ได้เกิดประโยชน์และยังไม่ได้ทำให้กับพี่น้องประชาชนคำพูดของท่านเป็นนายครับหากวันใดท่านให้คำพูดเป็นบ่าวผมเชื่อว่าท่านบริหารราชการแผ่นดินหลังจากนี้ไปไม่ได้ผมขอฝากไว้ว่าปากท่านจะดีมีสินทรัพย์แต่อับปัญญาปากนั่นหนาจะฆ่าตัวท่านเองขอบพระคุณครับ